เพชรศิลา ว.อุรชาครับนี่ดูเขานี่ครับอาหารว่างนะครับในตอนเช้านะครับก็กินเลนะครับแล้วก็กินนมกระป๋องนะครับบำรุงร่างกาย
โชคพันล้านครับใครคือเบอร์115ครับ
เอาละครับ ยกนี้นี่น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะครับเร่งตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับทางด้านของโชคพันล้านนะครับของเพชรศิลาวงนอกดูครับเรียกว่าตั้งเอาไว้นะครับออกแข้งนี่แหละครับออกแข้งสวยๆพยายามจะเกี่ยวมาดูโอ้ยโดนศอกลูกนี้ครับโอ้ยนี่แหละครับศอกดักครับ
โอ้ย
โอ้โหแกแก้เกมมาดีมากเลยใครจะคาดคิดเนี่ย โอ้โหปักศอกเต็มๆเลยนะครับ เต็มกระโดงเลยกระโดงหน้ากระโดงโอ้โหบริเวณใบหน้านะครับแกแก้มาดีมากเลยเพชรศิลานะครับ ว.อุรชานะครับในน้ำหนัก115ก็ชนะโชคพันล้านนะครับโอ้โหพอทางเลยโอ้โหปักษาแหวกรังเลยนะครับ โอ้ลงไปก่อนนะครับนี่ลูกแรกก่อน เนี่ยปังเข้าไปลูกนี้โอ้โหลงไปเลยอ่ะ เรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหเนี่ย
เราไปดูอนาคตยอดมวยครับโชว์ฟอร์มนี่สดๆเลยนะครับ 7-8 ไฟต์ติดแล้วนะครับสวัสดีครับน้อง
นะครับ
นี่นะครับเพชรศิลา ว.อุรชาครับนี่ดูเขานี่ครับอาหารว่างนะครับในตอนเช้านะครับก็กินเลนะครับแล้วก็กินนมกระป๋องนะครับบำรุงร่างกายนะครับ เป็นไงน้องเมื่อวานรู้สึกยังไง
ก็ดีใจครับ
เป็นไฟต์ที่เท่าไหร่แล้วครับชนะติดต่อกัน
ไฟที่7แล้วครับ
ไฟต์ที่7นะครับก่อนหน้านั้นก็ปราบอย่างแพรวๆ
ครับ
แล้วก็มาปราบสถานเมืองเล็ก แล้วก็มาปราบเจ้าโชคพันล้านเมื่อวานนี้สุด
ครับ
สวยยกไหนนะพี่จำไม่ได้ละ
ยก4ครับ
ยก4ใช่ไหมเขาเดินมาโดนศอกพอดี
ครับ
เราฟันแล้วเขาเดินมาโดน
ฟันไปด้วยครับ
ฟันไปโดนพอดีเลยนะเขาแตกก่อนเขาเลยเดินเข้าหาเราเนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ นะทางลูกพี่เขาเนี่ยเสียขายนะเขาบอกว่าเขาอยากแก้มือเขามีเดิมพันให้500,000เลย
ครับ
เอาไหม
ก็อยู่ที่โปรโมเตอร์ครับ
อยู่ที่โปรโมเตอร์นะแต่ตัวเราต่อยนะได้ทุกคนที่โปรโมเตอร์มองว่าต่อยได้
ครับ
นะครับอย่างตัวต่อยเราก็ยังมีพวกโอเล่เล็ก
ครับ
เพชรสมหมายนะ
ครับ
แต่ถ้าโชคพันล้านเขาอยากแก้มือก็โอเค นะครับฝากอะไรกับแฟนคลับ FC ของเพชรศิลาหน่อย
ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ จะทำให้เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
นี่ครับจะทำให้เต็มที่ทุกไฟนะครับก็ยังมีสิทธิ์1 ใน 10นะครับขั้วยอดมวยอยู่นะครับติดตามครับผลงานของเพชรศิลา ว.อุรชานะครับชื่อเล่นอะไรชื่อเล่น
กอล์ฟครับ
ครับนะครับติดตามน้องก๊อฟนะครับเพชรศิลาครับ